วัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ ขอดูภาพรวมในตลาดในวันนี้หน่อยนะคะ เป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่าตลาดสำหรับวันนี้เนี่ยคือช่วงนี้เป็นช่วงของการฟื้นตัวของตัวดัชนีนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับคือฟื้นตัวขึ้นมายืนเหนือระดับหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์นะครับก็เป็นลักษณะการปรับตัวขึ้นระยะสั้นนะครับเดี๋ยวเอ่อการฟื้นตัวรอบนี้ทำได้ค่อนข้างดีนะครับคือสามารถ
ค่ะ
break เส้น downtrend line ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็เกิดสัญญาณ Divergence กับ อาร์ เอส ไอ แล้วก็กำลังฟื้นตัวนะครับขึ้นมาทำ ไฮใหม่ในรอบกว่า ห้า วันแล้วนะครับคือฟื้นตัวขยับตัวขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีกว่ารอบก่อนก่อนหน้านะครับรอบก่อนก่อนหน้ามันเด้งสั้นแล้วก็ลงต่อเด้งสั้นแล้วลงต่อแต่ว่ารอบเนี้ยคือมีลุ้นนะครับมีลุ้นที่ตัวดัชนี
ค่ะ
SET Index เนี่ยจะเกิดการกลับตัวเกิดขึ้นได้นะครับในในภาพใหญ่แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับยังต้องรอการ confirm นะครับด้วยการผ่านแนวต้านบริเวณ หนึ่งสองศูนย์เจ็ด แล้วก็การปิด gap นะครับที่บริเวณ หนึ่งสองหนึ่งสอง ให้ได้นะครับถ้าปิดได้เนี่ยก็จะเป็นสัญญาณเชิงบวกนะครับเพื่อลุ้นในการปรับตัวขึ้นต่อในอนาคตนะครับก็ระยะสั้นมาดีแล้วนะครับรอเพียงกลางถึงยาวเนี่ยให้กลับมาเป็นบวกให้ได้นะครับถ้าถ้ากลับมาเป็นบวกได้เมื่อไหร่เนี่ยตัว
อือฮึ
SET Index ก็มีโอกาสจบรอบขาลงแล้วก็เตรียมที่จะ
อืม
ฟื้นตัวขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็แนว gap รอบปิดคือ หนึ่งสองหนึ่งสอง นะปิดให้ได้นะครับถ้าปิดได้จบรอบขาลงแต่ว่าถ้าปิดไม่ได้ความเสี่ยงการอ่อนตัวลงต่อเนี่ยยังมีนะครับก็เดี๋ยวรอดูรอบการฟื้นตัวในครั้งนี้นะครับสำหรับตัวดัชนี
อือฮึ ค่ะ อืม
SET Index นะครับ
อือฮึค่ะ นอกจากดู SET Index แล้วขอดู mai ควบคู่ไปด้วยแล้วกันนะคะ เผื่อมันจะช่วยพยุงขึ้นมาได้ด้วย
เอ็ม เอ ไอเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นการฟื้นตัวระยะสั้นนะครับคือ
อือฮึ ค่ะ อือฮึค่ะ
เอ่อเห็นสัญญาณ Divergence เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัว ไอ เอ่อ อาร์ เอส ไอ กับตัว เอ็ม เอ ไอ นะครับเนี่ยครับราคาเนี่ยแล้วก็กำลังที่จะเด้งกลับ แต่ เอ็ม เอ ไอ เนี่ยเทรนเนี่ยแนวโน้มโดยรวมเนี่ยยังยังต้องบอกว่ายังไม่เห็นสัญญาณเหมือนตัว SET Index นะ
อืม
ตัว SET Index เนี่ยมันมีสัญญาณการกลับตัวมัน break down trend line มันขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่า เอ็ม เอ ไอ เนี่ย ก็เดี๋ยวรอดูนะว่าว่ารอบนี้มันมันทำได้ดีขนาดไหนก็ถ้าถ้าว่าไปตามรอบยังเป็นลักษณะการเด้งเพื่อชะลอตัวลงต่อมากกว่านะครับสำหรับตัว เอ็มเอ
ค่ะ
ไอ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูรอบการเด้งในครั้งนี้ว่าทำได้ดีขนาดไหนนะครับ
อือฮึได้ค่ะ ค่ะ ไปดู พี แอล ที กันบ้างนะคะ ในใน mai
ตัว พี แอล ที นะครับ แนวโน้มเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่ดีเลยนะ เพิ่งผ่านการทำ all time low ลงมานะครับก็ทิศทางโดยรวมยังยังไม่ไม่เป็นบวกนะครับ
อืม
คือเป็นลักษณะเป็นเชิงลบนะครับ ทิศทางก็ยังดูแย่อยู่นะครับ ผมยังมองว่าตัวนี้เนี่ยยังไม่แนะนำนะครับ ยังไม่แนะนำให้ให้เข้าเทรดนะ เพราะว่าแนวโน้มมันยังไม่ค่อยดีนะครับ ตามรอบโอกาสการปรับตัวลงต่อยังมีค่อนข้างสูงนะครับ ก็เป็นลักษณะการชะลอตัวลงมากกว่านะครับ
ค่ะ อืมตัวต่อไปค่ะเชาค่ะ
ชาวสตีลนะครับ เอ่อ
ค่ะ
ก็เห็นเริ่มตั้งฐานตรง หนึ่งจุดสองศูนย์ หนึ่งจุดสองสาม นะครับ ห้ามหลุดนะครับ ห้ามหลุดนะครับ ถ้าหลุดเนี่ยก็จะเป็นการลงต่อตามรอบ แล้วมีโอกาสลงไปค่อนข้างลึกเลยนะ แถวอีกที
อืม
หนึ่ง บาท แล้วก็แนวรับสุดท้ายแถว ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้า นะครับ แนวโน้มก็ไม่ค่อยดี สภาพคล่องก็ไม่ค่อยดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในการการลงทุนนะครับ สำหรับตัวเชานะครับ
อือฮึโอเคค่ะอืม ค่ะต่อไปค่ะ พี ไอ เอส ค่ะ
พี ไอ เอส รอบนี้หลุดนะ หลุด ห้า บาทลงมา ฉลับหลุดลงมาหน่อย แล้วก็มีแรงดึงกลับขึ้นมาบ้างเล็กน้อย แต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นการพักตัวแล้ว พี ไอ เอส ให้ไปรอด้านล่างนะครับ ให้ไปรอด้านล่างแถว
ค่ะ
สามจุดหก นะครับ สามจุดเก้า สามจุดหก เนี่ยจะเป็น จะเป็นแนวรับด้านล่าง ตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงการพักตัวลงอยู่นะครับ อาจจะมีการเด้งสลับให้เห็นได้บ้าง แต่ว่าถ้า ถ้าว่าไปตามรอบเป็นการเด้งเพื่อ เพื่อลงต่อนะครับ
อือฮึค่ะไปดูของเซตกันบ้างนะคะออลีค่ะ
โอลีรอบนี้เนี่ย เอ่อ แนวรับสำคัญนะครับ จะอยู่ที่ สอง บาทนะครับ ก็ เอ่อ ถ้าลงมาแตะระดับดังกล่าวจริงเนี่ย ก็เป็นจังหวะในการเข้าสะสมที่ดีนะครับ คือเทรนแนวโน้มมันก็ไม่ค่อยดีหรอก แต่ว่าตรงนี้มันอยู่ในระดับต่ำ ดังนั้นเนี่ย ก็ใครที่อยากสะสมนะครับ ผมแนะนำสองไม้สุดท้ายแล้ว นะครับ คือบริเวณ สอง บาทกับ สองจุดสี่ นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะเล่น เล่นรอบได้นะครับ
อือฮึค่ะ ค่ะแล้วตัวของ เอ โอ ที ค่ะ
เอ แอล ที ยังรอแนวรับ สามสิบแปดถึงสามสิบหก นะครับ เอ แอล ที ยัง ยังอยู่ในรอบการสร้างฐานอยู่ แม้ว่าจะ rebound ขึ้นมายืน สี่สิบ บาทได้ก็จริงเนี่ย แต่ผมว่าน่าจะไปได้ไม่ไกลนะครับ น่าจะไม่เกินแถว สี่สิบสี่ สำหรับรอบนี้นะครับแนะนำว่าให้เล่นรอบแถวบริเวณ
อือฮึ
สามสิบแปดถึงสามสิบหก นะครับ สำหรับตัว เอ โอ ที นะครับ
อือฮึได้ค่ะแล้วก็ในตัวของดูสิตล่ะคะ
ดุสิตรอบนี้นะครับ ก็ sideway ออกข้างนะครับ เก็งกำไรได้นะครับ เอ่อ เล่น trading นะ trading เล่น เล่นรอบนะครับ ซื้อแถวนี้ได้เลยนะครับ แปดจุดเจ็ดห้า ถึง แปดจุดแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ไปรอขายที่แนวต้านด้านบนคือ เก้าจุดสองศูนย์ นะครับ ก็ เอ่อ เป็นจังหวะในการ เอ่อ เล่น เล่นรอบเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ แต่ว่าเน้นย้ำว่าให้เล่นระยะสั้นเท่านั้นนะครับ
ค่ะค่ะแล้วก็ชิโนอะค่ะ
ชิโนนะครับ เอ่อ ตัวนี้กำลังกลับตัวเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ในรอบการฟื้นตัวแต่ว่าจะมีแนวต้านด่านสำคัญอยู่ที่บริเวณ หนึ่งบาท หนึ่งบาทห้าสตางค์นะครับ รอดูครับ
ค่ะ
ถ้าผ่านได้ upside จะเปิดต่อนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าถ้าไม่ผ่านเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เห็นการพักตัวสะสมกำลังก่อนหนึ่งรอบได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ยังต้องระมัดระวังนะครับ
อือฮึ อือฮึค่ะแล้วก็ เอ็น แคป ค่ะ
ตัว เอ็น แคป นะครับ
ค่ะ
เอ็น แคป ดีครับ เอ็น แคป ไปต่อนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวขึ้นมายืน สองบาท อาจจะมีการชะลอออกข้างได้ได้เห็นได้บ้าง แต่ว่าผมว่าทิศทางโดยรวมยังยังเป็นบวก ยังมีลุ้นที่จะได้เห็นการขึ้นทดสอบแนวต้านถัดไปคือ สองจุดสามศูนย์
อือฮึค่ะ
นะครับแล้วก็อีกที สองจุดห้าศูนย์ นะครับ ก็ไปต่อครับสำหรับตัว เอ็น แคป
อืมค่ะเห็นว่า ซี บี จี Market Share ของเดือนกุมภาพันธ์เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นไงบ้างคะ
ดีครับนะครับ ซี บี จี ผมว่าเอ่อกำลังอยู่ในโซนที่ดีเลยนะครับคือแนว
อืม
อยู่บนโซนแนวรับบริเวณ หกสิบถึงหกสิบสอง นะครับ ตามรอบเนี่ยผมว่ายังมีลุ้นกลับตัวในรอบใหญ่เลยนะ ใครใครที่ยังไม่ได้เข้าเนี่ยผมว่า ตัวนี้เนี่ยเอ่อเป็นจังหวะเข้าที่ดีนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในโซนแนวรับนะครับสำหรับรอบนี้นะครับก็
อืม
เล่นได้ครับ เล่นได้ครับ
อืมค่ะในตัวของ เอ เอช อะคะเห็นว่าแบบมีปันผลแต่ว่าเหมือนมีการดำเนินงานที่เขาแบบไม่ค่อยแข็งแรงอะค่ะ
เอ เอช ยังเป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะครับ แนวโน้มหลักยังแย่อยู่นะครับ ก็ เอ่อถ้าถ้าเรียนตามตรงยังไม่แนะนำนะครับสำหรับตัวนี้ เพราะว่าแนวโน้มยังไม่ค่อยดีนะครับมีโอกาสที่ได้เห็นการ
อือฮึ
เอ่อปรับตัวลงได้ต่อนะครับ rebound รอบนี้ไม่น่าผ่าน สิบสี่ นะครับ เต็มที่ก็ สิบ
อืม
สิบสาม นะครับ ถึง สิบสี่ สิบสี่ ผมว่าไม่น่าผ่านนะครับสำหรับตัว
ค่ะ
เอ เอช นะครับ
ค่ะแล้วถ้าสำหรับวันนี้ค่ะมีแนะนำเป็นตัวไหนไหมคะ
คือถ้าวันนี้เนี่ยจะเล่นรอบการลงทุนนะครับ
ค่ะ
ผมก็ มองไปที่ บี ที เอส นะครับ บี ทีเอส เนี่ยวันนี้ดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับ
อืม
แล้วก็กำลังเข้าสู่รอบการ rebound มีโอกาสไปต่อนะครับสำหรับตัว บี ที เอส ผมว่าเล่นได้นะครับ เล่นได้นะครับ ก็มีโอกาสขึ้นไปแถว หกจุดหนึ่งห้า ถึง หกจุดสี่ศูนย์ นะครับก็
อือฮึ
ก็เป็นสัญญาณบวกที่ดีนะครับ
อือฮึค่ะก็เนี่ยค่ะเผื่อแนะนำให้ท่านผู้ชมนะคะได้ได้แบบลองในวันนี้กันนะคะค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะโค้ชบาร์
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ